สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำปาง ขอนำเสนอการส่งเสริมโครงการเกษตรแปลงใหญ่ข้าวโพดฝักอ่อน กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลบ้านค่า ในพื้นที่บ้านทุ่งฝาง หมู่ที่ หก ตำบลบ้านค่า อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โครงการเกษตรแปลงใหญ่เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ใกล้เคียง ให้มีการรวมตัวกันเพื่อร่วมกันผลิตสินค้าเกษตร ร่วมกันบริหารจัดการ รวมถึงร่วมกันจำหน่าย ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเชื่อมโยงตลาดได้มากขึ้น และเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน โดยมีหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน ตำบลบ้านค่าอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ไร่ โดยเป็นพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ไร่ที่เป็นแหล่งทำกินหลักของพี่น้องเกษตรกรชาวตำบลบ้านค่า เกษตรกรในพื้นที่เคยปลูกใบยาสูบเพื่อส่งโรงบ่ม และปลูกอ้อยส่งโรงงานน้ำตาล แต่พบปัญหาการปิดกิจการทำให้เกษตรกรต้องปรับตัวปลูกพืชเศรษฐกิจใหม่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดฝักอ่อน และพืชผักเศรษฐกิจหลากหลายชนิด สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำปาง จึงได้ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรแบบแปลงใหญ่ ด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ นำไปสู่การก่อตั้งกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลบ้านค่า ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากเกษตรกรจำนวน สามสิบสอง รายในบ้านทุ่งฝางหมู่ที่ หก ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจรวมกลุ่มกันปลูกข้าวโพดฝักอ่อน ให้เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของชุมชน เนื่องจากข้าวโพดฝักอ่อนเป็นพืชอายุสั้นสามารถสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปี เกษตรกรจึงร่วมกันวางแผนการผลิตอย่างเป็นระบบกระจายรอบการปลูก เพื่อให้มีผลผลิตป้อนตลาดได้อย่างต่อเนื่อง เกิดความมั่นคง ทั้งในด้านอาชีพ และรายได้อย่างยั่งยืน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำปางได้เข้าไปสนับสนุนและส่งเสริมกลุ่มแปลงใหญ่พืชผัก ตำบลบ้านค่าผ่านกระบวนการ ห้า ด้านได้แก่ การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การพัฒนาคุณภาพสินค้า การบริหารจัดการ และการตลาด พร้อมทั้งจัดอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต ประสานแหล่งความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิต จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินลำปางในการตรวจวิเคราะห์ดิน ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ และร่วมกับกรมวิชาการเกษตร ในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการผลิตข้าวโพดฝักอ่อน การใช้ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ วัน ให้องค์ความรู้โรคและแมลงศัตรูพืชข้าวโพดฝักอ่อน และการขอรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จี เอ พี ผลสำเร็จในการดำเนินงานปี สองพันห้าร้ หกสิบแปด เกษตรกรผ่านการขอรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จี เอ พี จำนวน สิบแปด ไร่ ผลผลิตที่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ต่อไร่ต่อปี ผลผลิตรวม หกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ กิโลกรัม ราคาจำหน่าย ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตประมาณ สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มมูลค่าสินค้าประมาณ ยี่สิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือเกษตรกรทุกคนผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี ผลผลิตเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าผลผลิตเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำปางขอจบการนำเสนอ